สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุแล้วก็เปิดกล่องสุ่มกันค่ะ สำหรับตัวพัสดุเนี่ยก็จะมีทั้งของน่ารักน่ารักแล้วก็ของ หนึ่ง บาทนะคะ ส่วนกล่องสุ่มจะมี Skullpanda กับ Lilios ค่ะ มาเปิดดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจน้องเมฟฟี่นะคะ ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีขาวค่ะ ตั้งใจจะซื้อมาให้ชินมอนเล่นนะคะ เพราะว่าตัวเล็กๆ แล้วก็เหมือนชินมอนเลยค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ อันนี้จะเป็นของ หนึ่ง บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้กวาดจิ๋วนะคะ เป็นแบบสุ่มสี ปอยได้มาเป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้กวาดพวกเศษขยะเล็กๆน้อยๆบนโต๊ะดีมากๆนะคะ ปอยตั้งใจจะซื้อมากวาดอึให้ชินม่อนค่ะ อันเล็กกำลังดีเลยนะคะ หนึ่งบาทถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่พัสดุชิ้นสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะนอนสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ น้องหมาน้องแมวก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าปอยซื้อให้ชินม่อนค่ะ เดิมเนี่ยเคยซื้อมาแล้วอันนึงเป็นสีเทานะคะ ชินม่อนใช้แล้วชอบมากๆค่ะ ปอยก็เลยตัดสินใจซื้อเพิ่มอีกสีนึงนะคะ มีคลิปตอนที่ชินม่อนใช้เบาะอันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะแปะคลิปให้ดูนะคะ เบาะน่ารักมากๆค่ะ นี้ต่อมามาดูที่กล่องสุ่มกันบ้างนะคะ กล่องแรกนี้จะเป็น Skullpanda คอลใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ชื่อว่า The Sound นะคะ กล่องดูสวยดีเป็นสีม่วงค่ะ คราวนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวกับอีกหนึ่ง Secret นะคะ ปอยแกะเช็คการ์ดดูแล้วค่ะ มาทายกันว่าปอยได้เป็นตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ปอยได้คือน้อง The Disgust นะคะ ตัวนี้ก็สวยดีค่ะ เป็นโทนออกสีครีมครีมนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาแกะดูตัวน้องกันเลยนะคะ จะมี prop มาเป็นหน้ากากกับฐานนะคะ นี่ค่ะ ตัวน้องใส่มาในกล่องพลาสติกแบบนี้ ช่วยกันกระแทกได้ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้สวยดีเลยนะคะ น้อง The Disgust สวยถูกใจค่ะ ปอยชอบแนวสีชมพูหรือว่าครีมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองใส่หน้ากากดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน้ากากของน้องคิดว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะคะ อ่า นี่ค่ะ ใช่ละ เป็นแม่เหล็กติดลงไปนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นฐานค่ะ ติดลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ดูสวยมากๆค่ะ ดูหรูหรานะคะ ทีนี้มาดูที่อีกกล่องนึงกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง Lilios คอล่าสุด คอ Daily Getaway นะคะ คอนี้จะมีทั้งหมด แปด ตัวค่ะ กับอีกหนึ่ง Secret นะคะ อันนี้ปอยก็แกะเช็คการ์ดแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่ปอยได้จะเป็นน้อง Little Gardener นะคะ เป็นน้องถือบัวรดน้ำแบบนี้ค่ะ มาแกะดูตัวกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ prop นะคะ มาดูตัวน้องกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวน้องสีสดใสพาสเทลน่ารักนะคะ มาประกอบกับ prop กันค่ะ นี่ค่ะ ประกอบออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้องลีลีออสกำลังยืนรดน้ำดอกไม้อยู่ค่ะ prop เยอะน่ารักมากๆนะคะ สีสันก็น่ารักพาสเทลค่ะ ใครที่ชอบแนวพาสเทล ไปแนะนำน้องลีลีออสเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับพัสดุแล้วก็กล่องสุ่มที่ปอยได้มาในช่วงนี้ค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ